ในชีวิตของคนเราการเผชิญกับความยากลำบากและอุปสรรคเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สิ่งที่ทำให้เราสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านั้นไปได้คือ เหตุผลในการมีชีวิตอยู่ หรือที่เรียกว่า ความหมายของชีวิต วิกเตอร์ แฟรงเคิลนักจิตวิทยาชื่อดังและผู้รอดชีวิตจากค่ายกักกันนาซีได้กล่าวไว้ว่า คนที่มีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ย่อมอดทนได้กับทุกสิ่ง คำกล่าวนี้สะท้อนถึงความสำคัญของการมีเป้าหมาย หรือความหมาย ในชีวิต ซึ่งเป็นแรงผลักดันให้เราสามารถเผชิญกับความทุกข์ยากได้ เหตุผลในการมีชีวิตอยู่อาจแตกต่างกันไปในแต่ละคนบางคนอาจพบความหมาย ในครอบครัวความรัก หรือการทำงานที่มีคุณค่าบางคนอาจพบความหมายในการช่วยเหลือผู้อื่น หรือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลใดการมีเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยให้เรามีความอดทนและความมุ่งมั่นในการเผชิญกับอุปสรรค ตัวอย่างจากชีวิตจริงมีมากมายที่แสดงให้เห็นถึงพลังของเหตุผลในการมีชีวิตอยู่เช่นนักกีฬาที่ฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อคว้าเหรียญทองในโอลิมปิก หรือผู้ป่วยที่ต่อสู้กับโรคร้ายเพื่อกลับมาใช้ชีวิตกับครอบครัวอีกครั้ง เหล่านี้ล้วนแสดงให้เห็นว่าเมื่อเรามีเหตุผลที่ชัดเจนในการมีชีวิตอยู่เราจะสามารถอดทนและผ่านพ้นทุกสิ่งไปได้ การค้นหาเหตุผลในการมีชีวิตอยู่อาจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การค้นหาการตั้งคำถามกับตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุข หรือ อะไรคือสิ่งที่ฉันต้องการทำให้สำเร็จในชีวิต อาจช่วยให้เราค้นพบความหมายและเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต มีนิทานเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังครับเรื่อง การเดินทางของนกน้อย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และสัตว์ป่านานาชนิด มีนกน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าจีก จีกเป็นนกที่มีขนสีทองอร่ามและมีเสียงร้องที่ไพเราะ แต่จีกกลับรู้สึกว่าชีวิตของตนเองไม่มีค่าไม่มีความหมาย วันหนึ่งจีกได้พบกับเต่าผู้เฒ่าผู้มีประสบการณ์มากมาย เต่าผู้เฒ่าถามจิกว่า เจ้ามีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่หรือไม่ จิกส่ายหัวและตอบว่าข้าไม่รู้ว่าข้าควรจะทำอะไรในชีวิตนี้ เต่าผู้เฒ่าจึงกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นเจ้าจงออกเดินทางค้นหาเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ เมื่อเจ้าพบเหตุผลนั้นเจ้าจะพบว่าชีวิตของเจ้ามีความหมาย และเจ้าจะสามารถอดทนกับทุกสิ่งได้ จี๊กจึงตัดสินใจออกเดินทางตามที่เต่าผู้เฒ่าได้แนะนำ มันบินผ่านป่าเขาและแม่น้ำใหญ่ พบกับสัตว์ต่างๆมากมาย บางตัวก็มีความสุขกับชีวิตบางตัวก็มีความทุกข์ แต่สัตว์ทุกตัวต่างมีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ วันหนึ่งจี๊กได้บินผ่านป่าใหญ่แล้วพบกับเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่กำลังร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ เด็กหญิงบอกกับจี๊กว่าตนเองหลงทางและหาทางกลับบ้านไม่เจอ จี๊กรู้สึกสงสารและตัดสินใจที่จะช่วยเด็กหญิงให้กลับบ้าน มันได้บินนำทางเด็กหญิงผ่านป่าใหญ่และอุปสรรคต่างๆ จนในที่สุดก็พาเด็กหญิงกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย เด็กหญิงและครอบครัวต่างขอบคุณจี๊กเป็นอย่างมาก จี๊กรู้สึกอบอุ่นใจและรู้สึกว่าตนเองนั้นมีคุณค่า จากเหตุการณ์นี้จี๊กได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่น และทำให้คนอื่นมีความสุขคือเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ของตนเอง มันกลับมาที่ป่าด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป มันรู้ว่าตนเองมีความหมาย และสามารถอดทนกับทุกสิ่งได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่มีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ย่อมอดทนได้กับทุกสิ่ง การค้นหาความหมายในชีวิตและการช่วยเหลือผู้อื่น สามารถทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าและมีความสุข คำถามสำหรับเรื่องนี้ คุณคิดว่าเหตุผลในการมีชีวิตอยู่หมายถึงอะไร ทำไมการมีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ถึงทำให้คนสามารถอดทนได้กับทุกสิ่ง คุณเคยมีประสบการณ์ที่ต้องอดทนกับสิ่งที่ยากลำบาก เพราะมีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่หรือไม่ สรุปนะครับ การมีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราผ่านพ้นความยากลำบาก แต่ยังทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่าและความหมายมากยิ่งขึ้น ดังนั้นจงค้นหาเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ของคุณ และใช้มันเป็นแรงผลักดันในการเผชิญกับทุกสิ่งในชีวิต ขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบ เหตุผลของการมีชีวิตอยู่มาฟังเพลงนี้กันครับ
โลกใบนี้บางครั้งก็โหดร้าย แต่เราก็ยังยิ้มไว้ใช่ไหม เหตุผลอะไรที่ทำให้ใจยังคงสู้ไปในแต่ละวัน
อาจจะเป็นความรักที่ให้ หรือฝันที่เราตามหาไป แสงที่ปลายทางไม่ไกลเพียงแค่เราก้าวไปต่อไป
เหตุผลในการมีชีวิตอยู่ คือความหมายที่เราต้องรู้ จงค้นหามันในความลึกสุด และใช้มัน
ไปฝ่าทางชีวิต เมื่อวันที่ฝนตกท้องฟ้ามน อย่าลืมเหตุผลที่เรารู้สึก ช่วยพาเราข้ามผ่านทุกความนึก เป็นแรงผลักดัน ไปถึงขอบฟ้า
ลองมองหาความฝันในแต่ละวันหรือความสุขเล็กๆที่พบเจอสิ่งเหล่านี้คือเหตุผลที่เธอจะมีชีวิตอยู่และต่อสู้ต่อไป
เหตุผลในการมีชีวิตอยู่ คือความหมายที่เราต้องรู้ จงค้นหามันในความลึกสุด และใช้มันไปฝ่าทางชีวิต เมื่อวันที่ฝนมีชีวิตอยู่ คือความหมายที่เราต้องรู้ จงค้นหามันในความลึกสุด และใช้มันไปฝ่าทางชีวิต เมื่อวันที่ฝนมีชีวิตอยู่ คือความหมายที่เราต้องรู้ จงค้นหามันในความลึกสุด และใช้มันไปฝ่าทางชีวิต